คลิปนี้พามาดูอีกหนึ่งไอเดีย DIY ทำฐานเสาไฟโซลาร์เซลล์ใช้เองที่บ้านนะครับ เป็นฐานเสาที่สูงขึ้นมา เป็นรูปทรงลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเผื่อท่านใดอยากทำเสาไฟลักษณะแบบนี้สามารถนำไปปรับประยุกต์ทำเองที่บ้านได้นะ ลองมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ เนื่องจากนะครับผมต้องการที่จะย้ายเสาไฟเก่านะครับที่เคยทำไว้ประมาณสัก 2 ปีกว่าแล้ว แล้วมันมีต้นตะขบขึ้นมานะครับแล้วแม่ผมเนี่ยอยากเก็บต้นตะขบไว้ครับผมก็เลยเลือกที่จะย้ายเสาไฟเนี่ยมาไว้อีกฝั่งหนึ่งของประตูข้างบ้าน วิธีการเริ่มต้นเลยผมจะทำแบบขึ้นมาก่อนที่จะทำเป็นฐานเสานะครับ ซึ่งแบบเนี่ยผมก็จะใช้ไม้อัดประมาณสัก 10 มิลนะครับแล้วก็มาตัดให้ได้ขนาดเท่าๆกันเนี่ย4แผ่น โดยขนาดที่ผมทำนะครับก็จะตัวฐานเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 45 เซนแล้วก็ด้านบนนะครับจะกว้างอยู่ที่ 25 เซนความสูงนะครับจะอยู่ที่ 35 เซนนะครับอันนี้ก็ลองปรับประยุกต์ดูได้เผื่อท่านใดจะทำขนาดเท่าไหร่เนี่ยจะเพิ่มลดขนาดนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับแต่ของผมก็จะใช้ขนาดแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะประกอบตัวแบบไม้เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับให้มันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับจากฐานกว้างขึ้นมาฐานแคบนะครับด้านบนนะครับลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย จุดสำคัญของงานนี้เลยนะครับเรื่องของรากฐานของตัวฐานเสาที่เราจะทำครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์ที่มีการยื่นออกไปด้านข้าง ดังนั้นมันจะมีโมเมนต์หรือแรงดัดเกิดขึ้นที่ตัวฐานเสานะครับดังนั้นรากฐานที่ผมทำตัวนี้เป็นรากฐานเก่า มีการเจาะลงไปในดินแล้วเทปูนลงไปนะครับความกว้างดอกประมาณสัก 15 เซนแล้วก็เทปูนลงไปลึกที่ 80 เซนนะครับดังนั้นมันจะมีรากฐานเก่าอยู่ ผมก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่างรากฐานเก่ากับตัว ฐานปูนใหม่ที่ผมทำแบบออกมาเนี่ยนะครับให้มันเชื่อมต่อกันโดยการมีการสกัดตัวหน้าปูนรวมถึงการเจาะลงไปแล้วก็ใส่ตัวเหล็กนะครับซึ่งเป็นเหล็กข้ออ้อยหรือว่าเหล็กสตัดอะไรพวกนี้นะครับเข้าไปด้วย เพื่อที่จะเทปูนเข้าไปในแบบใหม่นะครับแล้วให้ปูนที่เทเข้าไปเนี่ยยึดกับตัวรากฐานเก่าของเขานะครับอันนี้เราต้องพิจารณาจากหน้างานด้วยนะครับว่าไฟที่เราใช้เนี่ยเป็นไฟลักษณะอย่างไร ถ้าเป็นไฟ UFO ทั่วไปเนี่ยผมแนะนำว่าใช้แค่ตัวฐานเสาตัวนั้นไปตั้งที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็เทปูนเข้าไปก็เอาอยู่นะครับแต่เนื่องจากไฟตัวนี้ถ้าดูนะครับมันเป็นไฟถนนที่มีการยื่นออกไปด้านข้างนะครับ ถัดมานะผมก็จะทำตัวแบบนะครับเพื่อที่จะจำลองขนาดของตัวเพจของฐานเสาไฟที่เราจะติดตั้งครับแล้วก็มาเจาะรูให้ได้ตามแบบเลยนะครับของตัวเพจแล้วเราจะใส่ตัว J-bolt เนี่ยเข้าไปทุกอัน ในงานนี้ผมเลือกใช้เป็น J-bolt นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ซึ่งมันจะเพิ่มงบประมาณสำหรับการทำมาสักประมาณ 500 แต่ว่าเป็นการเพิ่มงบประมาณที่ถือว่าคุ้มค่านะครับนี่ครับเราจะได้แบบแล้วก็ได้แบบของเพจ J-bolt เนี่ยมาลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เราผสมปูนคอนกรีตนะครับอัตราส่วน 1:2:3 นะครับปูน 1 ส่วนทราย 2 ส่วนแล้วหิน 3 ส่วนเทเข้าไปในแบบของเราเนี่ยให้เต็มเลยนะครับ ซึ่งปูนตัวนี้ที่เราเทเข้าไปก็จะเป็นตัวนะครับที่จะเป็นรูปทรงตามฐานเสาหรือแบบที่เราทำขึ้นมาเลย แล้วก็ปูนตัวนี้ก็จะไปยึดกับตัวรากฐานเดิมที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเอาตัวแบบของเพจฐานเสาอะครับที่เราติดตั้งตัว J-bolt ไว้เนี่ยมากดลงไปในตัวแบบที่เราเทปูนเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการเซตระดับนะครับให้ได้ทั้ง2แนวนะเพื่อที่ว่าเวลาติดตั้งเสาแล้วมันจะได้ตรงนะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้นะครับให้ตัวแบบที่เราเทปูนเข้าไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับแห้งสนิทเลยสักประมาณ1คืน เราก็สามารถที่มันจะมาถอดแบบได้นะครับ แนะนำนิดนึงนะครับตอนที่เราเทปูนเนี่ยควรที่จะเคาะหรือว่ามีการจี้ปูนด้วยนะแต่เนื่องจากเนี่ยตรงนี้ผมใช้ค้อนแค่ค้อนยางเคาะนะครับแล้วเคาะไม่ได้เยอะมากมันก็เลยทำให้มีรูพุนเนี่ยเกิดขึ้นบ้างแต่ตรงเนี้ยไม่ส่งผลต่อความแข็งแรงเดี๋ยวผมมีการมาปรับแต่งให้สวยงามอีกทีหนึ่งในขั้นตอนถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถถอดแบบที่เป็นเพจเสาที่เราจำลองไว้ออกได้เลยมันก็จะเหลือเป็นสตัดเกลียวเนี่ยขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะยกไฟโซลาร์เซลล์ของเรานะครับทั้งอันเนี่ยขึ้นไปใส่ณตำแหน่งได้เลยมันก็จะตรงรูของตัวเพจฐานเสาพอดีครับทำการยึดน็อตนะครับ กับตัวเพจทั้ง4จุดเท่านี้เองเราก็จะได้เป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่มีฐานเสาลักษณะแบบนี้นะออกมาใช้งานแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเป็นหนึ่งไอเดียแล้วกันเผื่อท่านใดอยากทำฐานเสาลักษณะแบบนี้นะครับสามารถปรับประยุกต์ปรับเปลี่ยนการใช้งานนะครับเป็นรูปทรงอื่นๆเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมอะไรเนี้ยขึ้นอยู่กับเราความสูงความกว้างก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับในการทำได้นะครับเผื่อท่านใดอยากทำลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าท่านใดไม่อยาก ทำให้วุ่นวายเนี่ยจริงๆก็หาพื้นปูนเรียบๆนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวฐานเสาเนี่ยนับเข้าไปกับพื้นปูนเลยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ